ก็เลยไปจุดธูปบอกปู่ให้ไอ้ทักเนี่ยให้บ้าวทักเนี่ยแย่งไฟให้เพราะมันมืด เลยบอกว่า ขอได้ปู่เด้อขอให้ตรงกันคือยังงวดเก่าได้ตรงกันปุ๊บเราไม่ต้องคิดเยอะ
ครับ
เราสามารถ อัดไปได้ วันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นอาจารย์อาจจะสับขาหลอกก็ได้นะครับเนาะเออรอลุ้นกันว่าอาจารย์จะยกมือให้วันไหนนะครับรอติดตามทุกช่องนะก็กดไลค์กดแชร์ใครอยากได้คอมเมนต์มานะครับเออใครอยากเห็นเลขธูปนะแต่ใบ้ๆไปแล้วก็คือว่าเป็นเลขที่ดีแล้วก็
นะนะครับ ครับ ครับ
ชนนะครับ ชนชนอ่าชนนะครับ
ชนในชุด ชนในเลขชุดปล่อยเลยครับเด้อ
อ่าชนนะ แต่ไม่บอกว่าตัวไหน
ครับ
อ่า ตอนนี้แต่อาจารย์เนี่ยชอบ สี่สิบ อยู่แล้วนะส่วนตัวนะครับนะอ่า
ใบอีกแล้ว
อ่า
<laughs> ใบอีกแล้ว
นะครับเนาะแต่เลขชนเนี่ยก็เหมือนงวด เก้าหนึ่ง เลยก็ชนแบบนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวผมจะไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนนะ
มีโอกาส เอานะครับนะครับ
เออเออนะครับเนาะรอรอติดตามสักยี่ห้าเนาะค่อยดูกัน
ครับยี่ห้าค่อยอ่าปล่อย
อ่า
ปล่อยปล่อยเต็มหรือว่าปล่อยใบมือ
ครับค่อยปล่อยเต็ม ก็เดี๋ยวพิจารณาไปเรื่อยๆครับอ่าก็จะใบเยอะกว่านี้อ่าใบเยอะกว่านี้ครับใบเยอะกว่านี้อ่า
พิจารณาก่อนพิจารณาก่อน ครับไม่ไม่ใบเยอะกว่านี้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ใน ตำแหน่งที่สองของชุดปล่อย
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นหรือ
นะนะครับประมาณนั้น
หรือสองหรือสี่หรือเปล่านะครับอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นเอาเป็นปริศนาอยู่ในนั้นอ่านะครับ
นะครับเอานะครับ ครับ แสดงว่าไม่ต้องไป
เอาง่ายๆเอาทุกตัวนั่นแหละ
แสดงแสดงว่าไม่ต้องไปเอาที่อื่นเลย
อ่า ใช่ครับคือคืออย่างเงี้ย
คือ ซื้อในชุดปล่อยก็จะได้ตรงกับชุดทูบ
คือผมอยู่กับ ช่องบ่าวทัก ช่องสมาร์ทเมื่อวานแล้วก็แอดมินไทเกอร์ออนอตตี้แฟนเพจผมก็บอก มาเมื่อนี้ไอจะแก้บนไอซื้อผลไม้มาแล้ว
ครับ
ก็เลยไปจุดธูปบอกปู่ให้ไอ้ทักเนี่ยให้บ้าวทักเนี่ยแย่งไฟให้เพราะมันมืด เลยบอกว่า ขอได้ปู่เด้อขอให้ตรงกันคือยังงวดเก้าหนึ่งมันจะได้ มั่นใจแล้วก็ได้ลดต้นทุนเลขก็จะได้หน่อย
อืม ครับ
ก็จุดแล้วก็ผมก็จุดหน้าปู่ดำเสร็จผมก็ไปเดินไปไหว้ปู่เวทไปไหว้ย่ามณีจันทาไหว้เสร็จกลับมาไอ้พวกนี้ร้อง อุ้ยตรง
ตรงเลยอืม
ผมก็คิดว่าอืมพวกนี้อำกูอีกแล้วอ่าแต่มาดูขนลุกเลยตรงครับ
<laughs> ตรงเลย
อ่า ตรงแล้วไม่ต้องกลับเลย
ครับไม่ต้องกลับเลย
อ่า ใช่ครับ
อยู่ในชุดปล่อยเลย
ตรงแล้วก็ พูดตามตรงไปตรงพี่กบอีกนะ
นั่นนั่น
เอาเอา
นั่น มาอีกแล้วพอพอครับพอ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 
อ่าแต่ว่ายอมรับเลยธูปพี่กบก็สวยครับ
เอาแล้วนะครับอืม ตรงก็เลขธูปพี่กบ
ยิ่งมามา พี่น้อยยกมืออย่างเงี้ย
ครับ
ยิ่ง อือหือ
มั่นใจ
ใช่ครับ อ่า คือพอเหมือนขนลุกครับ
กลับไปดู
รอบนี้ธูปจุดแล้ว พอใจผมอ่ะพอใจนะครับ พอใจ
เอาแล้วแล้วก็ความฝันก็ตรงด้วย
อ่า ความฝันก็ตรงครับ
โอ้โหมาเหมือนเดิมแล้วมั้งงานนี้
อ่า น่าจะฉลองปีใหม่ได้นะเราน่าจะได้เขาน์ดาวน์พร้อมกันหมดแหละ
น่าจะน่า น่าจะสี่สิบห้ารอบหรือเปล่าเราวิ่ง
อ่าอ่า
สี่สิบหกรอบ สี่สิบสองรอบประมาณนี้
<laughs> ผมกลับก่อนนะพี่อ๋อ
<laughs> ไม่วิ่งรอบน่ะ
โย
คือวิ่งรอบเนี่ย วิ่งรอบน้ำหนักเนี่ย
ได้หมดเลยครับ
ไม่สี่สิบสองสี่สิบหกสี่สิบไปเนี่ยเนาะ
ถ้าออกสี่สองศูนย์ก็สี่ร้อยกว่ารอบก็จะเอาเอา
เอาครับเอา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 
เอาเออวิ่งไปด้วยเต้นไปด้วยเอา
อืมใช่ครับขอให้มาขอให้มา
เออ เออ เอฟ ซี มาวิ่งด้วยช่วยกันแล้วตีลอยรอบ
ครับ
เออแต่อาจารย์น็อตตี้รับเองก็สิบรอบขึ้นเอา
ย้ำ ย้ำความย้ำเลขธูปอีกครั้งนะครับย้ำเลขธูปอีกครั้ง
โอ้ว่ะ
อ่าใครจะไม่เห็นอาจารย์วิ่งก็จะได้วิ่งงวดนี้แหละพี่น้อง
นะครับ
ครับ
เอ้ย
ช่วงนี้ก็ ยังไม่สนามบอลเริ่มจะกลับมาเปิดแล้วนะครับเริ่มผู้ใดอยากออกกำลังกายนะครับเนาะ
สนามบอลเปิดแล้วอาจารย์
เนี่ยครับเล็กหน่อยเริ่มมาเตะบอลแล้ว
อ
นะคืรับเดี๋ยวเราค่อยจัดออนอตตี้ขับอีกทีหนึ่ง
ม
ค่ะ
ต่อต้าน ยาเสพติดครับ แต่กินเหล้าอย่างเดียว <laughs> อัมอัมอัมครับ
<laughs>
ขำๆพี่น้อง
นะครับเนาะ ปีนี้ไม่หนาวเนาะ
ไม่หนาว
เขาว่าจะหนาววันไหนยี่สิบสองทำไมไม่เห็นหนาวเลย
วันปีใหม่นี่แหละ
อ๋อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองบอกเขาว่าหนาวนะครับ
ไก่จักหน่อยเนี่ยแหละค่ะ
ก็ถือว่าฝากไว้ก็คือ เป็นการดีในการจุดธูปครับถือว่าเป็นจุดแล้วรู้สึก
ครับ
โอเคแล้วก็บอกไว้เลยว่า พอมันชนเนี่ยมันง่าย มันง่ายต่อการที่จะเนี่ยแต่ยังไม่บอกหรอกว่าตัวไหนตอนนี้ให้คนเดาไปอาจอาจจะชนหรือเปล่าก็ได้นะครับเนาะอาจารย์อาจจะแกล้งหรืออะไรนะครับก็รอดูนะครับเนาะแต่เบื้องต้นก็ตามหาลอตเตอรี่ที่มีเลขสี่ก่อนแล้วกัน
ง่ายง่ายง่ายมาก ครับ
นะครับเนาะสี่สองสี่ห้าสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์เนี่ยนะครับเนาะตามหาไปก่อนนะครับเนาะส่วนวันที่ยี่สิบห้าเรารู้กันนะครับ
มาจะได้รู้เลขธูป
อ่าตามเคสปู่นะ
อีก
วันที่ยี่สิบห้า
ใช่ครับแล้วก็
อีก ห้าวัน
ยี่สิบเก้าเราค่อยลากลำโพง
ครับ
แย้ม
ครับ แยมแยมมาแล้วนะครับผลไม้ก็แก้บนแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอจุดเมื่อคืนเนี่ย มั่นใจมั่นใจ
เลขชอบเลยบออาจารย์
จะเลขชอบบ่ ขอให้ตรงกันเลยชอบอยู่ครับเป็นเลขที่ชอบอยู่
ขอให้ตรงมันก็เลยตรง
อ่าคือขอเพื่อตรงเพื่อจะได้หนึ่งลดต้นทุนสองได้มั่นใจขึ้น
อืม
เหมือนว่าก่อนไม่ตรงเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าจะเล่นตัวไหนอ่า
ครับ
เราก็ไปเล่นเก้าห้ากันซะเยอะมันออกแปดห้าจ้อยเออครับ
เรื่องนี้อาจารย์มั่นใจแน่นอนนะคะเพราะว่าฝันเห็นพี่น้อยด้วยท่านผู้ชม
ครับ ใช่ครับก็ลองไปดูทูปพี่กบดีๆนะครับอ่า
กลับไปดูนะครับเด้อธูปพี่กบมีเลขในนั้นนะครับสองตัวตรง
ใช่พี่กบก็จุดแม่น อ่า ครับ
แอดมินก็รู้แล้วท่านผู้ชมคอมเมนต์หน่อยรู้หรือยังเนาะ
<laughs> อ่ะนะครับ
เป็นจะท้ายรูปอ่ะ
รู้แล้วก็เฉยไว้นะครับวันที่ยี่สิบห้าอีกครั้งนะครับยืนยันจากอาจารย์อีกครั้งว่า
บอก ผู้ชมก็พิจารณาเอานะคะ
เลขธูปจะมีเลขสามตัวมีอะไรมั่งนะครับ
ครับ เนาะรอติดตามครับรอติดตาม
ครับ
แต่ว่าสามสิบธันวาก็หาสี่สี่ไว้ก่อนครับฮะ
อาจารย์ได้ยินว่าจะแจกปฏิทินวันไหนอาจารย์ ได้ยินว่าจะแจกปฏิทินวันไหน
ใช่ใช่ปฏิทินเขาว่าจะมาส่ง
เขาเขาเลื่อนนัด
เขาเลื่อนนัดบอกครับเลื่อนนัดอยู่
เลื่อนนัดโอ้
ทีมยัง
ก็ไม่เกินสี่ห้าวันนี้หรอกครับ
เอฟ ซี ในนามนเขาต้องการเด้อครับเด้อ
ครับ อ๋อ
บอกให้ผมไปให้อยู่
ครับ
โอ้ไปยิ่งกว่าคนคนดัง
ต้องต้อง ต้องมาเอาเองนะ
ต้องมาเองเด้อเอานั่นบอกด้วย
เองเด้อ
คือว่า
ต้องมาเอง
นะครับอยากได้ของดีก็ลงทุนนะครับเด้อ
ถ้า ถ้าใครมาที่ตำหนักถึงจะแจก
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
มาถึงจะได้นะครับ
ครับ
อาจารย์ก็ได้ส่งให้เด้
แจกฟรีครับเป็น
เป็นปฏิทินที่มีตัวเลขมงคล
อพี่น้อง
มีตัวเลขมงคลครับแล้วก็เป็นปู่องค์ดำครับรอบนี้ปีนี้เราเปิดตัวได้ปู่องค์ดำครับ
ตัวเลขนำโชค ครับ อืม
แสดงว่าใครได้ปฏิทินไปเนี่ยเอารูปปู่เนี่ยไปใส่กรอบได้เลยถ้าใครไม่มีรูปใช่
ใช่ครับ
มีตัวเลข
ไหมอาจารย์
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ขอได้เลย
อ่ะไหนดูดูรูปปฏิทินหน่อยครับ
เห็นไหมภาพมันไม่ชัดเท่าไหร่
โอ้อาจารย์ทำ
โอ้นี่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 
ครับมันยังภาพ
ก็รอสักครู่นะคะเดี๋ยวค่อยมาดู
มันยังไม่ชัดเท่าไหร่
โอเค
อาจารย์นะ
ไปดูตัวจริงเนาะคนนี้ไปดู
ครับ
ตัวจริงตัวจริงอีกไม่นานก็ปฏิทินนะครับ
ของจริงไปดูของจริง
นี่ครับ ว้าเต็มเต็มเลย
<laughs> เต็ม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 
ครับเราปฏิทินเด้อ
อ่ะย้ำตัวเลข
ประมาณนี้แหละครับ
คร่าวๆก่อนท่านผู้ชมรอ
ธูปกันอีกชัดๆ
ครับ
ดูของจริงเนาะ
อีกครั้ง
เอา
อาจารย์
ประมาณนี้นะครับเด้อ
คร่าวๆคร่าวๆด้านในก็จะเป็น
รู้ว่ามี
มีตัวเลข
มีตัวเลขครับมีตัวเลข
ตัวเลขตัวเลขที่เป็น
ครับ
ตัวเลข
ตามมาที่ตามมันนั่นนะนะหวยออกก็จะมีตัวเลข
ตาม อ่าเหมือนอ่าปฏิทินทั่วอ่าตัวเลข
ใช่ครับเราเอาปู่นำทัพนะครับ
มีหวยออก
ตัว
ตัวเลขใบใบเลขนะ
รอบนี้
จะมีเลขมงคลทุกงวดเหรออาจารย์
ที่สิบหกวันที่หนึ่ง ครับเลข
มีทุกงวดเลยครับ
ถึงว่าถึง ถึง
อ๋อ
เดือนสิบสองเลย
ปีหน้า
ถึงเดือนสิบสองเลยเริ่ม
สิบสองเดือนเลย
ทุกงวดเลยเนาะ
ปีหน้าเลยนะครับก็สิบหกมกราเอ้ยสิบเจ็ดหรือเปล่าเรียกออกสิบเจ็ดมกราหรือเปล่า
อืม ครับ
โอ้ยต้องรีบมาแล้วพี่น้องได้โชคเข้าไปไว้ในบ้านเลย
อืมไม่ต้องไม่ต้องมาเนาะเราเนาะ
โอ้ยมา
อ้าว
<laughs>
น่าจะได้แห่วันที่สี่เนาะเราเนาะ
ครับไปวันที่สี่
มาได้ยังไงซื้อเปไปผูกนอนแล้ว
ผูกเรียบร้อยแล้วจองแล้ว
อ๋อมีเปแล้วโอ้
จองแล้ว วันนี้นอนทั้งวัน <laughs> ไม่ได้งานวันนี้
<laughs> อันนี้คนไม่เยอะ
นอนทั้งวันนอนทั้งวัน
จองมุมแล้วจองมุมใครมุมมันแล้ว
จองมุมแล้ว
เอาละแค่นี้วิวก็เหนือเพื่อนอยู่
เอ๊ะ
พี่อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเอามีดไปปาดใจอูคนอยู่
อืม
นั่นเด่นนั่นเด่นห่วงสบายแล้วจะไปปาดกันยิ่งจะทำงานนักเลยคนนี้
ว่างยาว่างยา ว่างยาครับแต่ว่าก็ สามสิบธันวานี่ตอนนี้มีความมั่นใจมากครับมีความมั่นใจมาก
เอาแล้วนะครับ
เพราะว่า
สุดท้ายของ
คือเหมือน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 งวดงวดก่อนมันข้ามกันเนาะ
งวดนี้ งวดเมื่อกี้มันเหมือนมันจะฝันก็ไม่ฝัน จะจุดธูปก็ไม่ตรงก็คือแบบเหมือนยังไม่ลงตัว
นะ
แต่ก็ยังมั่นใจว่าเจ็ดมาเจ็ดก็มาสองตัวคือยืน
สองตัวเลย
เนี่ยพอมาสองตัวนี่เรายิ่งมั่นใจ
ครับ
ก็ แล้วทีเนี้ย ก็ปู่คัดคนไอ้คนที่ด่าข้อรอบนี้ก็น่าจะไม่ตามกันนะครับก็ฝาก
ครับ
อาจารย์น่าจะกังวลหรือเปล่าเนาะนะคะ
ไว้อย่าตามนะครับแน่จริงนะ นะครับแล้วก็งวดนี้เหมือนสบายใจด้วยเหมือน มันมีความรู้สึกแล้วมันฝัน เหมือนงวดเก้าหนึ่งอ่ะความรู้สึกเหมือนนั้นเลยเหมือนแบบนั้นเลยครับเหมือน แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยยังไม่ได้ลอตเตอรี่อาจารย์ยังไม่ได้สักใบ
สบายชิวๆเหรออาจารย์
ยังไม่ได้สักใบเลย
ครับยังไม่ได้สักใบก็จะไปเหมาแต่ไปอยู่แล้วเมื่อกี้ยังไม่มี
เก้าหนึ่งอ่ะ
ที่เราอยากรู้ลอตเตอรี่พัดเนาะเขาจุดได้อะไรเนาะ
เขาเขาว่าจะมาอีกนะวันที่ยี่สิบสี่มาไลฟ์สดอะไรเนี่ย
นะ
เออสมัยนั้นเขาจุด
ใช่ใช่ เอาเดี๋ยวเราให้เขามาย้ำอีกทีเนาะว่าจะตรงกับของเราหรือเปล่า
เออเขาจุดได้อะไรเออเขาก็ไม่บอกผม
ใช่ ใช่ครับอยากรู้เหมือนกันหลายคนที่อยากรู้เหมือนกันว่าจะตรงกับเลขอาจารย์ไหมเนาะเอารอลุ้นวันที่ยี่สิบสี่ครับอาจารย์ยี่สิบสี่แล้วพอเลขธูปนั้นมาปุ๊บอาจารย์ก็ปล่อยเลขธูปต่อวันวันหลังนี้เนาะ
ครับ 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 ยี่สิบสี่ครับ ครับใช่ครับ
นั่นแหละครับเอาเราจะได้ต่อเนื่องเลยครับเด้อ
ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบสี่กองฉลากพัดจะมาปล่อยเลขธูปเขา
ครับ ครับ
นะแล้วก็
ยี่ห้าค่อยบอกของเรา
อ่ายี่สิบห้าก็จะมีของอาจารย์นอตตี้
ยี่ห้าก็จะเป็นยกมือยกมือจนถึงถึง
ครับ
ทูบไปจุดที่ไหนอาจารย์จุดทูบจุด
วันสุดท้ายนั่นแหละครับ เขาจุดปูครับ
อยู่หน้าปู่นั่นแหละ
ปูแล้วแต่เราไม่รู้ใช่
ครับ
เขาไม่ให้ดู
ไหม
เขาไม่ให้ดูครับเขาเขากลัวเราเอาไปลงก่อน
เขาไม่ดูเขาไม่ดูเขา อ่าเขากลัวเราแต่เราก็ถ่ายบรรยากาศตรงนี้เฉย
ครับ เขาก็จะยกทัพมางวดก่อนเขาบอกว่าถ้าเจาะเข้าเขาถึงจะยกรายการมาแต่ว่าเขาก็มาเหมือนเดิมเข้ารูดเขาก็มาครับ
อืม เนาะอ้าวนะครับก็ยินดีกับอ่า
ครับ
งวดเศรษฐีใหม่ในงวด อ่าก่อนปีใหม่เนาะงวดสามสิบเนาะ
เมื่อเมื่อวาน
เศรษฐีใหม่โผล่แน่นอน
เมื่อวานเนี่ยมีสำนักหนึ่งมาแขะเราอีกแล้ว
อ่าเยอะ
อ่ามาแขะเรานะครับเนี่ยเดี๋ยวอ่านอ่าน
เห็นอาจารย์แชร์อยู่
อีกแล้วเหรอ
แล้ว
เห็น
อาจารย์
ตอนนี้ลบโพสต์ไปแล้วอ๋อเห็นใช่ไหมครับเนี่ยผมขอ
อาจารย์แชร์อยู่ ผมเห็นแล้วก็ยัง
เดี๋ยวประกาศไปทุกสำนักเลยว่าอย่าอย่าด่ากันเด้อเดี๋ยวเด้
ขอขึ้นตามเลย
เนาะ
อ
แขวะมาแซะ
อย่าโจมตีกันนะครับอย่าโจมตีครับ
มาโพสต์ประมาณนี้ครับดูนะผมจะอ่านให้ฟัง
พูดว่า
นะครับ
ผมกดไปดูโปรไฟล์เขาอยู่
สูตรเลขคนดัง เขาบอกว่าปู่มาบอกว่างั้น ห้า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  เห็นแล้วตลกเนาะ
อืม
สูตรง่ายๆเด็กประถมก็คิดเป็น
อืม
งวดนี้เล่นอะไรก็ได้ที่มีสีบ้างงั้น ปู่ไหนลงมาบอกเนี่ย เฮ้อนะครับอ่า
อืม
นะครับ อายุเยอะมากนะครับ อายุเยอะ
แล้วสำนักเขาได้อะไร
ให้แนวทางเหมือนกัน
อ่ะ
สำสำนักเขาได้อะไร
เลขเขาเป็นหน้านะครับ
อืม
สำนักเขาเนี่ยคนติดตามแค่หกหมื่นนะครับ แต่ว่ามาแขะเด็ก
อืม
แล้วก็ผมเห็นแกไลฟ์สดแกบอกว่าพวกชอบแขกคนอื่นนี่อมเกลือบ้างนะปากเหม็นตัวเองแขกผมนั่นแหละตัวเองนั่นแหละอมเกลือนะครับทีนี้ผมก็เลยไปเม้นเลยบอกว่า
<laughs>
อ่าพี่อ่าลุงวุฒิภาวะก็น่าจะสูงแล้ว
ค่ะ
นะครับ ไม่ต้องลุงก็ให้หวยเนี่ยไม่ต้องมาแขกกัน เพราะว่ามันหมายถึงว่าลุงอ่ะอิจฉาเด็กอ่า
อืม
ทีนี้ก็ เอฟ ซี ผมไปโอ้โหเป็นห้าพันคอมเมนต์สุดท้ายลบโพสต์ครับ
ถล่มเลย อ่า เอ้า นะครับ เป็นอะไรที่
นะครับ
ธรรมดานะ
ปู่มาบอกผมเลขชุดผมที่ผมให้ไปผมอ่าปู่มาบอกมาบอกในฝันครับผมอ่าแล้วก็ธูปนี่ผมก็ให้ปู่มาบอกนะครับเออมันก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจะมาบอกว่าตลกเนาะเด็กประถมก็คิดเป็นคิดเป็นขนาดพี่คิดเป็นทำไมพี่ไม่ดังล่ะอ่า
ครับ ใช่ อ่า
เอ
อ่าก็ฝากด้วยนะครับเด้ออ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิป
อ <laughs> โอ้สอนเขาอีกข่อย
นี้ <laughs>